สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนเรื่องการใช้งานฟีเจอร์ Sub Account ของโปรแกรม Sherwe กันนะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงสงสัยนะครับ ว่า Sub Account คืออะไร มีประโยชน์ยังไง Sub Account ของระบบ Sherwe หน้าที่ส่วนนี้จะเป็นบัญชีรองของลูกค้า ตัวอย่างเช่น คนในครอบครัวหรือสัตว์เลี้ยงเป็นต้น ซึ่งสามารถเก็บประวัติแยกส่วนตัว พร้อมกับใช้งานประโยชน์จากบัญชีหลักได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอร์สหรือ e-wallet ส่วนจะมีขั้นตอนยังไงบ้างนั้น เราไปดูกันเลยครับ จะเริ่มต้นด้วยการสร้าง Sub Account ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกให้ค้นหาลูกค้าที่ต้องการให้มี Sub Account ในช่องลูกค้าทางซ้ายบน โดยในคลิปนี้จะให้เป็นคุณสมหญิงนะครับ เมื่อกรอกชื่อเรียบร้อย ให้กดไปที่แก้ไขข้อมูลลูกค้าครับ หรือจะค้นหาในหน้าประวัติลูกค้าทั้งหมด แล้วกดที่ปุ่มดินสอด้านหลังก็ได้เช่นกันครับ พอเข้ามาที่หน้านี้ให้เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ไปที่หัวข้อข้อมูลความสัมพันธ์ครับ ก่อนที่เราจะไปเพิ่มบัญชีรองหรือ Sub Account นั้น เรามาพูดถึง Sub Account กันนิดนึงครับ ตัว Sub Account นั้นจะมีทั้งหมด สอง แบบครับ คือ Sub Account ที่มีประวัติแบบเต็มเหมือนกับลูกค้าทั่วไป Sub Account แบบนี้จะเหมาะกับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลครับ เช่น คุณแม่กับคุณลูกเป็นต้นครับ และอีกรูปแบบหนึ่งคือ Sub Account แบบย่อครับ ใช้สำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องการเก็บข้อมูลของ Sub Account เยอะ เหมาะกับเจ้าของและสัตว์เลี้ยงที่รัก แต่ Sub Account แบบนี้ก็ใช้ได้กับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล เช่นเดียวกันครับ อยู่ที่ทางร้านเลือกใช้งานเลยครับ ทีนี้เราไปดูวิธีการสร้าง Sub Account กันต่อนะครับ ถ้าบัญชีที่ทางร้านค้าต้องการให้เป็นบัญชีรองนั้น ได้สร้างประวัติแบบเต็มมาเรียบร้อยแล้ว สามารถเชื่อมความสัมพันธ์ได้ด้วยการกดไปที่เพิ่มความสัมพันธ์ครับ พอกดแล้วจะมีช่องลูกค้าและเลือกความสัมพันธ์ขึ้นมา ในช่องแรกให้ใส่ลูกค้าที่ต้องการเชื่อมความสัมพันธ์เข้าไป และเลือกสถานะในช่องด้านหลัง ซึ่งจะมีผู้ปกครองและสมาชิกครับ โดยตัวอย่างนี้จะให้เป็นสมาชิกนะครับ เมื่อใส่ข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อย ให้กดไปที่เพิ่มความสัมพันธ์อีกครั้งเพื่อบันทึกครับ เท่านี้ก็จะได้บัญชีรองแบบเต็มมาเป็นสมาชิกแล้วนะครับ อีกวิธีก็คือสร้างบัญชีลูกค้ารองครับ ให้ทำการกดไปที่เพิ่มสมาชิกครับ ระบบจะนำไปสู่หน้าสร้างประวัติลูกค้ารองครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดให้กรอกน้อยกว่าบัญชีหลักครับ โดยช่องแรกก็คืออัปโหลดรูปภาพไว้สำหรับใส่รูปของลูกค้า จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ ต่อไปก็คือ ชื่อ เป็นช่องที่บังคับกรอกครับ สามารถกรอกชื่อลูกค้าเข้าไปได้เลยครับ ซึ่งข้อมูลในส่วนนี้จะใช้สำหรับค้นหาลูกค้าครับ ถัดไปก็คือ เพศ เป็นอีกช่องที่บังคับกรอกครับ สามารถเลือกเพศตามที่ระบุไว้ในระบบได้เลยครับ ช่องสุดท้ายของบรรทัดก็คือ วันเกิด ซึ่งสามารถกดเลือกวันเกิดในปฏิทินได้เลยครับ แต่ช่องนี้ไม่ได้บังคับกรอกนะครับ ขยับลงมาด้านล่างจะมีช่องประเภทลูกค้าและแท็กลูกค้าที่ไม่ได้บังคับเช่นกัน แต่การที่ใส่ข้อมูลไว้จะช่วยให้ค้นหาและจัดกลุ่มลูกค้าได้สะดวกมากขึ้น รวมไปถึงช่วยในการทำรายงานสำหรับการตลาดในอนาคตด้วยครับ ซึ่งสามารถสร้างตัวเลือกใหม่ได้ด้วยการกดไปที่ปุ่มบวกครับ ส่วนช่องหมายเหตุมีไว้สำหรับกรอกข้อมูลเฉพาะของลูกค้าคนนั้น ซึ่งจะแสดงบนประวัติย่อของลูกค้าครับ แต่ถ้าไม่มีก็สามารถข้ามได้เลยครับ หัวข้อสุดท้ายก็คือข้อมูลเกี่ยวกับพนักงาน ถ้าลูกค้ามีพนักงานประจำหรือพนักงานขายที่อยากจะระบุไว้ในระบบ สามารถกดเลือกชื่อพนักงานได้เลยครับ เพื่อให้เวลาที่เปิดออเดอร์จะได้มีข้อมูลพนักงานประจำของลูกค้าขึ้นมา เมื่อเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ให้กดไปที่บันทึกได้เลยครับ ระบบจะพากลับมาที่หน้าบัญชีหลักอีกครั้ง โดยในหัวข้อข้อมูลความสัมพันธ์จะมีบัญชีรองที่สร้างแสดงขึ้นมา ซึ่งจะมีสถานะความสัมพันธ์เป็นสมาชิกครับ นอกจากการตรวจสอบความสัมพันธ์ของลูกค้าจะดูได้ในหน้านี้แล้ว ยังสามารถตรวจสอบในแผนผังครอบครัวในหน้า Diary ได้เช่นกันครับ ทีนี้พอเปิดออเดอร์ให้บัญชีรอง สามารถใส่ชื่อในช่องค้นหาชื่อลูกค้าได้เลยครับ ระบบจะแสดงผู้เกี่ยวข้องด้านล่าง ซึ่งสามารถกดเปลี่ยนไปเปิดออเดอร์ลูกค้าคนอื่นที่เชื่อมกันได้ครับ นอกจากนี้บัญชีรองก็สามารถใช้งานคอร์สจากบัญชีหลักได้ ซึ่งจะแสดงรายละเอียดว่าคอร์สนั้นมาจากลูกค้าท่านไหนครับ สุดท้ายก็คือหน้าชำระเงินจะมีช่องชื่อผู้ชำระเงินขึ้นมา มีไว้สำหรับเลือกบัญชีที่จะคิดค่าใช้จ่าย ซึ่งสามารถนำยอดเงิน e-wallet ของบัญชีนั้นมาใช้จ่ายได้ครับ แล้วระบบจะนำไปรวมในยอดใช้จ่ายทั้งหมดให้ครับ ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟีเจอร์ Sub Account ของโปรแกรม Sherwe หากต้องการเรียนรู้วิธีการใช้งานเมนูอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เมนูช่วยเหลือ หรือรอติดตามคลิปของเราได้เลยนะครับสำหรับเรื่อง Sub Account ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของธุรกิจของคุณ สวัสดีครับ